แบ็คขวาเนี่ยถ้าชั่วโมงนี้ต้องวาลิสก่อน
เออ
ไปว่าตอนนี้
rotation เป็นสันติภาพได้ไหมเนี่ย
ถ้าถามผมนะ
ก็ได้นะสันติภาพ
อืม
ถ้าถามผมชอบสันติภาพมากกว่า
ก็เล่นดีนะเกมล่าสุดนะ
สันติภาพล่านิยมนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่นั้นระยอง
สันติภาพจันงอมดี
คือ ทุกอย่างดีหมดเลยความเข้าใจเกมพละกำลังอย่างเดียวที่ต้องปรับ
เออ อืม ครับ
จับบอลลั่นน่ะชอบจับบอลแล้วต้องมาแต่งตัวเนี่ยก็
เออ ครับอ้าวทำไมไม่แต่งมาจากบ้านเนี่ย
เดี๋ยวเมียไม่ให้ออกจากบ้าน
อ๋อไม่ออกจากบ้านเอาแต่งจากบ้านเพราะถ้า
แต่งต้องมาแต่งตัว
ครับ
สันติภาพมามีขวา
ต่อ
ผมว่ายังไงวาลิสก่อน
อืม
ก็ต้องเบียดกับไอ้วาลินทร
วลินทร์
วรินทร์ศัสดีนะ
นั่นกรรมการ กูคิดอยู่แล้วมึงต้องไปวาลินทร
นิก้าบาลินี่แล้วก็วลินทร์สัสดี
เออ ครับ เออ
เอาไม่ใช่
จำนงวัด
นั่นกรรมการ
อ๋อโอเคตรงกลางสารัต comeback แล้วเพราะว่าชอปปีเล่นไม่ได้
สารัตอยู่เย็นนะ
ถูกต้อง
ถูกต้องเลย
สารัตกัญญาโรจน์มั้ง
นั่นสารัฐ
อ๋อสารัตสังกปีชา
นั่นพี่ก้อง นั่นสารัฐด้วยไม่ใช่สารัฐ
สารัตอเมริกา
สัตว์
พอแล้ว
พอแล้ว
พี่โทนเล่นตับฟงหวินนะครับคิดถึงตับนี้มากเลยครับ
เฮ้ยไหนขอหน่อย
ยิงเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลพุ่งแรงขี่พายุทะลุฟ้ากิ้งลุนลุนหมุนเข้าไปตุงตะข่ายแค่นี้ฟงหวินขี่พายุทะลุฟ้า
แค่นี้เองฟงหวินแค่นี้เองผมชอบตับยิงตรงปัดออกยิงกระชอกปัดเข้าที่สุดแล้วครับ
เนี่ยโชว์
ยิงตรงรับกระชอกยิงออกปัดเข้าลูกออกทำพุ่งลูกตุงยืนมอง
นี่ OG นี่คือ OG
ปั่นไซโป้งบอลไซโค้งแหวกหญ้าฝ่าอากาศลอยเข้าไปฟาดตุงตะข่าย
ปังปังปัง
อืม
ซัดตัดหญ้าขวายิงนกเทคนิคไม่มีลีลาไม่ต้องสมองไม่ใช้ใส่อย่างเดียว
ปัง ปัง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 
ยิงแถวสองก็เอาสองแถวไปเก็บเพราะออกไปไกลมาก
ปัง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 
ลำปางไม่หนาวเท่าลำพังนะจ๊ะกู
ขอโอเคโอเคคือ
กูเคตะลันตัน
กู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  ผมจำได้ช่วงบอลโลก 2010 อ่ะที่ NR ทำพอดีอ่ะที่เขาไปพากลง
อืม อืม
YouTube ใช่ป่ะ
ครับ
อันเนี้ยจาก 99 เนี่ยมาก่อนแล้วคนไปคอมเมนต์บอกว่าอุ้ยโทนคุ้งทำก่อนแล้วแต่
เอ
ใช่
โทนคุ้งไม่ดังเท่าอันนั้นไง
อ เออ
คือมันโทนคุงเล่นมุกแบบเนี้ยมุกคำสร้อยแบบเนี้ย
เออ อ่า
แล้วคนอื่นเขาไปก๊อปกันเล่น
เออเขาดังกว่า
เขาดังกว่า
เขาดังกว่า
เขาดังกว่าอุ้ยโทนคุงทำก่อนแล้วแต่โทนคุงไม่ดังเท่าอันนั้นไง
เออ เอออืม
โทนคุง99ทำมานานแล้ว
เออ
แล้วคอมเมนต์คนนั้นคอมเมนต์นั้นนะคนกดไลค์สอ
เออ เออสองคน
งคน
<laughs>
กูทำไปกูก็อยู่แค่นี้แหละ กูก็บีจีเดือนละคิว2คิว กูจะทำไปทำไมล่ะ
เออ
ชีวิตกูก็ในวัย46เข้า47ก็นั่งอยู่เงี้ย
เออ